ทองแดง เพิ่นปันรู้จักปันรู้ซื่อเพิ่นได้นั่น อ่ะเนี่ย <laughs> เอิ้นนะเขามาหาโลด เบิ่ง <laughs> ว่าหน่อยมักหยอก แม่ดังเปียกเลย <laughs> เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะไปหากินเฟียงน้ำเขาพุ่นน่ะมามาพาไปกินเฟียงแล้ว มา <laughs> ย่างมาดีๆเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ มา ว่าบ้านรถตักขิงวะ หน้าที่ประจำของเรา หมู่หนึ่งก็กิน เฟียงอยู่พุ่น แยกให้กินคนละหม่องคนละแก แม่คุณทองแดงก็พุ่นอยู่ใต้เหล้าพุ่น คุณทองคำกับอีหลาน้อยก็อยู่พุ่น อยู่ไผอยู่มัน อ่ะ มาทองแดง คันเป็นคันคอ <laughs> มามาเร็วๆพาไปกินเฟียงมา โอ้ยมาถึงเถอะ เขาพากันกินเฟียงอยู่พุ่นน่ะ